大家好，我是 Beijing 语言大学曼谷学院的二零一九年秋季班的汉语言专业经贸方向的毕业生王荣。สวัสดีค่ะ ดิฉันสรินทร์ สุลักษณ์วิลาส เป็นผู้จบการศึกษาในหลักสูตรระดับปริญญาตรีของมหาวิทยาลัยภาษาและวัฒนธรรมปักกิ่ง กรุงเทพ ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ เหตุผลที่ดิฉันเรียนภาษาจีนอย่างแรกเลยเป็นเพราะดิฉันได้รับการปลูกฝังจากทางครอบครัวว่าภาษาจีนเป็นภาษาที่สำคัญ ซึ่งควรจะต้องเรียนรู้ไว้ ด้วยเหตุนี้ตอนเด็กทั้งคุณพ่อคุณแม่ก็ได้เคยให้เรียนภาษาจีนค่ะ แต่พอโตขึ้นมาแล้วรู้ตัวอีกที ดิฉันจำภาษาจีนแทบไม่ได้เลย จึงคิดกับตัวเองอยู่เสมอว่าจะต้องกลับไปเรียนภาษาจีนให้ได้ อีกเหตุผลหนึ่งเป็นเพราะประเทศจีนเป็นประเทศที่มีความเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว และยังถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศมหาอำนาจด้วย นั่นหมายถึงว่านโยบายและแนวทางการพัฒนาประเทศของจีนนั้น ย่อมส่งผลต่อประชากรโลกในวงกว้าง ดังนั้นการที่เรียนภาษาจีนย่อมทำให้ เราก้าวได้ทันโลกมากขึ้น และเป็นการเปิดโอกาสให้กับตัวเองมากยิ่งขึ้นในอนาคตด้วยค่ะ